เนื่องจากบุคลากรด้านการสาธารณสุขก็ทุ่มเททำงานอย่างเสียสละ นะครับไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยมาตลอดระยะเวลาหลายปีแล้วก็เรื่องค่าตอบแทนก็นิ่งอยู่กับเดิมมานานแล้ว ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านก็ มีความเห็นว่าควรจะ ได้มีการพิจารณาค่าตอบแทนของบุคลากรด้านสาธารณสุขเหล่านั้นนะครับตาม เนื้องานตามหน้างานตามภาระหน้าที่ตรงนี้ผมไม่ทราบว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าโดยหลักการท่านก็บอกว่าท่านขอว่าถ้าผมไม่มี ข้อ โต้แย้ง ใดๆท่านก็ขอดำเนินการของขวัญปีใหม่มันเป็นการตอบแทน ความทุ่มเทเสียสละของบุคลากรสาธารณสุขนะครับ ผมคิดว่าเราไม่ต้องไปบอกว่านี่มันเป็นของขวัญหรือของอะไรถ้าตราบใดเมื่อมันถึงเวลาอันควร แล้วก็ทาง องค์กรหรือหน่วยงานซึ่งก็คือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย สามารถบริหารจัดการ งบประมาณได้โดยที่ไม่ได้มีผลกระทบต่อประสิทธิภาพการทำงาน หรือการให้บริการกับประชาชนเราก็ต้องเอ่อมันนึกถึงขวัญกำลังใจของบุคลากรที่มีตั้ง สามสี่ แสนคนทั่วกระทรวงอยู่นี้ครับ
โดยสรุปวันนี้ก็มีการปรับค่าตอบแทนนะครับ ของ โอ ที นะครับผมขออนุญาตพูดย่อ ให้เพิ่มขึ้นประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ค่า ตอบแทนของเวรบ่ายดึกให้เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าตอบแทนเดิมที่มีอยู่ก็บวกเพิ่มขึ้นไปนะครับอย่างเช่นของพยาบาลเนี่ยสองร้อยสี่สิบบาทต่อเวรนะครับก็ให้บวกไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือหนึ่งร้อยยี่สิบก็จะเท่ากับสามร้อยหกสิบบาทนะครับซึ่ง ตรงนี้หลักการก็ ก็คงจะ ต้องดูในเชิงของความเหมาะสมทั้งภาระเงินบำรุง ซึ่งตรงนี้ต้องนำเรียนนะครับว่า แหล่งที่มาของทั้งค่า โอ ที แล้วก็ค่าเวรบ่ายดึกเนี่ยมาจากเงินบำรุงอย่างที่ท่านรองนายกบอก